โอ้โห อ๋อไปตรงนี้ อุโมงค์เบตง ว้าว เฮ้ยเหมือนมันกล้องอะ ข้ามข้ามไปได้เลยใช่ไหมครับ
ไปได้เลยอ๋อ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
ก็มีตำรวจมาเลยตั้งด่านอยู่ข้างหน้าเขาอ่ะ
ครับ
ที่ที่ข้างหน้าเขาเขาบอกว่าไป
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ เอาจริงเสียเวลาอยู่กรุงเทพประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกแบบ ตั้งแต่มืดอะ เราออกช่วงตีห้ากว่าๆตีห้าครึ่งแล้วมั้ง พอออกมาแล้วช่วง กลับมาสักพักแล้วเวลา คนทำงานอะเขาออกมาทำงานกัน แล้วรถมันติดรถเยอะก็เลยไปเสียเวลาตรงนั้นอะเป็นชั่วโมงหมดทริปนี้ขับยาวๆเลยนะครับพันกว่าโล เส้นนี้ผมมาไกลสุดก็คือขึ้นสะพานเนี้ยนะครับเลี้ยวขวาไปอำเภอแก่งกระจาน ก็ทริปแรกของผมก็ตื่นเต้นอยู่แหละ ลงใต้ก็คือใต้สุดนะ ถนนโล่งดีนะครับรถไม่ค่อยเยอะนะไม่ไม่เหมือนเส้น อ่าไปภาคเหนือครับ ฝั่งโน้นรถค่อนข้างเยอะนะถนนหลักนี่มาก็ประมาณเนี้ย คือขับแบบไหลๆแบบสบายเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงยี่สิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะพัก แล้วก็ หาอะไรกินกันก่อน เราค่อยเดินทางต่อ ที่ศูนย์อาหารไหมเนี่ย นนปะ เอาตรงนี้นะ มา มีเงินสดอยู่ เก้าห้าสองร้อยครับ ข้างหน้าครึ้มเลยครับทุกคน ตอนแรกว่า อ่า ไม่เจอฝนนะ แต่ว่าขับมาสักพักไม่ใช่ละ ฝั่งนู้นมืดครึ้มเลย อากาศเย็นเริ่มมาละ เริ่มมาทะตัวละ ผมว่าไม่น่ารอด ฝนตกแน่ๆ อีกหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับ เราจะถึงจังหวัดชุมพร หาดบ้านกรูด ตกเฉย เดินทางกันต่อครับผมวันนี้ก็จอดเปลี่ยนชุด กันฝนแล้วก็เปลี่ยนรองเท้า พอดีว่าเจอฝนแล้วตอนนี้เจอฝนแล้วตอนนี้ ทีว่าฝนตกอย่างเงี้ยครึ้มๆอย่างเงี้ยไปจนถึงนู่นแหละ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้าตอนนี้เราก็เข้าสู่จังหวัดชุมพรแล้วนะครับ ระยะทางคงเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโล อันนี้เราก็เติมน้ำมันครั้งที่สามนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเก้าห้าเต็มถังครับ
เก้าห้าเต็มถังครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
จะตกไหมพี่
ตกตลอดทางอยู่นะครับ ตกเป็นช่วง
อ๋อฝั่งนู้นตกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ตกแบบ มันตก
มันตกไม่แรง
ประมาณ ห้าโลหกโลแล้วก็หายแล้วก็ตกแล้วก็อันเนี้ย
ตกไปทั่วฟ้าลมข้างบนมันแรงไง
ใช่ครับ แต่ว่าข้างหน้าก็ไม่แน่แต่ข้างหน้าดูแดดดูมีแดดอยู่นะ
ฝั่งข้างล่างนู้นไม่ค่อยจะตกนะฝั่งใต้ฝั่งนู้นไม่ตกตรงนี้จะตกบ่อยที่สุดเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นตกอยู่นะ
เนี่ยพอถัดจากตรงนี้ไปหน่อยนึงก็ไม่ตกแล้ว
อ่าอ่า แต่มาฝั่งนี้เริ่มอ้าวแล้วเนี่ยเริ่มอ้าวแล้ว อ่าเติมน้ำมันรอบที่สาม สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเต็มถัง ก็อ่าถังสำรองผมยังไม่เติมนะครับผมรอเติมช่วงจะลงไป ข้างล่างสุดละ ช่วงนี้ยังอยู่ในทางหลักอยู่หาปั๊มง่ายอยู่หรอก อืมจริงเหมือนเหมือนเหมือนพี่เขาว่าจริงข้างหน้ามัน ไอเนี่ยหน่อย เขาบอกว่าฝั่งนู้นอ่ะข้างบนนั้นอ่ะตกอยู่แต่ว่าเขาลงมาข้างล่างแล้วไม่ค่อยตกเขาบอก โอ้โห ตอนนี้บ่ายโมงสามสิบนะครับตอนนี้เราก็ เข้ามาเจอฝนละตกหนักมากเลยตอนนี้ แบบมืดนะ โอ้เลย ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงห้าสิบสามนาทีนะครับ ตอนนี้ ระยะทางคงเหลือหกร้อยห้าสิบแปดกิโล อีกหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรเราก็จะเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปต่อยาวๆเลยครับผม ตอนนี้จีพาผมเลี้ยวซ้ายมาฝั่งไหนไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย ระยะทางเหลือหกร้อยหนึ่งกิโล ผมซูมดูเหมือนมันพาวิ่ง ไอ ขอบทะเลอ่ะ ไม่ได้พาวิ่งทางหลักอันนี้ผมลองมาตาม G จี พี เอส ดูอะ ว่ามันพาไปไหน ฝนตกตลอดเวลานะครับตอนนี้ ผมตั้งเป้าไว้ว่าประมาณทุ่มหนึ่งประมาณนี้เดี๋ยวผมจะหาแวะจอดพัก แล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อ คือถ้าผมไปให้ถึงเบตงเลยนะมันก็ มีค่าเท่าเดิมเพราะว่าผมไปถึงช่วงประมาณ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะ ตอนแรกเห็นมันมันมันเหมือนให้ตรงไงเราเราคิดว่าเราทางตรงอะ ว้าว สวยอยู่นะ ดูดิ บรรยากาศครึ้มมากเลยครับทุกคนตอนนี้ อ่านัดของสปอตไลท์อ่ะมันหลุดหาย เพิ่งเห็นเมื่อกี้แหละตอนที่จอดรถพอดีเลย เออเดี๋ยวหานัดจาก ดี ไอ วาย ซื้อ ไม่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 เนี่ยเดี๋ยวใส่ไว้ตรงเนี้ยไม่หลุดหรอก เรามี cable tie อะไรไว้รัดอยู่ ป่ะ มี ก็ภูเขาเป็นลูกเป็นลูกเหมือนกันนะนู่นอ่ะ เมื่อไหร่ครับ ไอจีขึ้นว่าขึ้นสีแดงเลยนะก็คือรถติดเลย เมื่อกี้ครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคน แต่พอขับลงมาสักพักก็เมฆฟ้าเปิดแล้ว ก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดทางเลยตั้งแต่มาแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงแปดนาทีนะครับ เราก็ กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดพัทลุงนะครับอีกประมาณห้าสิบกิโล ระยะทางคงเหลือสามร้อยเก้าสิบกิโลนะครับ เราจะถึงเบตง ผมว่าผมจะจอดพัก ประมาณ ทุ่มหนึ่งอะครับก็พอดีน่าจะไปถึงจังหวัดพัทลุงพอดี ค่อยเปิดห้องนอนคืนหนึ่งแล้วเช้าเราค่อยเดินทางต่อ เอาจริงๆอะขับกลางคืนบรรยากาศก็ดีนะครับขับขับไม่ร้อนแล้วก็รถไหลดีด้วย นี่เริ่มได้ยินเสียงโซ่แล้วนะ คือแสดงว่า ปกติอะห้าร้อยโลมันต้องชินยังไงแต่เนี่ยไม่ได้ชินเลยผมกะว่าเดี๋ยวเราจอดพัก เราไปดูน้ำด้วยเนี่ยน้ำมันน้ำกันมี ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวอำเภอ พัทลุงนะครับ ตะวันดาวรีสอร์ทเนี่ยเหรอ ขับเข้าไปถามก่อนเหรอ อืมห้องทั่วไปเนี่ยแหละได้อยู่
ห้าร้อยเนี่ย ปกติแหละ คือเท่าไหร่คะ ห้าร้อยห้าสิบโอเคแป๊บนึงนะคะ
อ่าโอเค เคลียร์ของก่อน
ตอนเนี้ย ก็ชิวๆนะ เป็นเจ็ดร้อยโลที่อัดมาจากกรุงเทพแบบยาวๆเลย พักแค่ประมาณสองรอบมั้ง แปลกมัน ไม่ค่อยปวดหลังเท่าไหร่ ปกติเจ็ดร้อยโล ก็เอาเรื่องเราก็จะ ปวดหน่อยๆอ่ะ อันเนี้ยยังยังชิลอยู่เลย